สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
โอเคนะคะสำหรับรายการ
เนาะ
Rookie King Channel BTS EP 1
Rookie King เออสนุกอยู่นะ หลากหลายมาก
เฮ้ยสนุกสนุกมันมีหลายๆอย่างเลย
ใช่
ในรายการอะมันเลยไม่น่าเบื่อ
เนาะ ซ่อนกล้องไปโชว์ก็มี
เออ ใช่ใช่ใช่
เล่นเล่นเกมกันเองก็มี
เอ
เอ
อ
อ
แต่เราก็ได้เรียนรู้นะว่าการจะเป็นBANGTANทุกวันนี้มันยากมากเลยเพราะว่าเหมือนทีมงานเล่นหนักเหมือนกันนะ
เออ ใช่
แล้วในวงก็เล่นกันหนักเหมือนกันนะ
ใช่ น้องพี่ก็แบบ
แบบ เต็มที่กันเลยอ่ะ
ถ้าเกมมันก็ใส่เต็มที่ไม่มีแบบ
ใช่
ออมมืออะเออ
เล่นแบบเออเล่นแบบเล่นเกมคือเล่นเกมอะไม่มีออมมือไม่มีมากักว่าเอ้ยแบบบุญคุณอะไรนู่นนี่
เออ ดูขนาดพี่ใหญ่เนี่ยหน้าผากแดงหมดแล้วนะ
เออ
พี่จินอะ
อะไรนะตอน
เจอไข่ตอกไปตั้งหลายฟอง
ฉันตอนนั้นใครนะที่เป็นคนนอนลงแล้วว่าฉันช่วยเหลือนายนะอะไรสักอย่างอะเริ่มเริ่มทวงบุญคุณ
จีมิน อืมจีมิน
บอกวีเหรอหรือบอกใครนี่แหละ
เออ
แต่ทุกคนก็คือใส่เต็ม
ใช่
โหน่าจะเจ็บอยู่นะ
ตอนนั้นใครใส่บักกอกเออไม่ได้ใส่บักกอก
<laughs> ดีด
ชูก้าปะติดปักเลยอะ
ดีดเหมือนแตงโม
เออ
อู้เขาเล่นเกมจริงจังเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็เกมแต่ละอย่างที่เขาคิดมาน่ะ โหดนะ
ใช่
ถือว่าแบบถ้าสมัยเนี้ยน่าจะไม่มีอย่างนี้แล้วแหละมันแบบสมัยก่อนมันอาจจะเป็นเรื่องแบบไม่ใช่แบบว่ารุนแรงอะไรอย่างเงี้ยไงแต่ทุกวันนี้มันค่อนข้างเซนซิทีฟเนาะก็จะไม่มีการแบบทำลายร่างกายอะไรกันขนาดนี้
ใช่ อืม
แล้วก็มีไอ้นี่ไงไปแบบสำรวจหอพักไงที่ทุกคนอยู่ในเตียงอะ
เออ
เลียวมากเลยนะให้เห็นทุกอย่างแบบรองเท้าอะไรแบบต่างๆล้างหน้าเออ
ใช่ เออ <chuckles> กลิ่นของผู้ชาย <chuckles>
แล้วจองกุคือล้างหน้าแบบโอ้โห
ล้างหน้าเออ
เลียวมากเลยอะ แล้วก็มีเกมอะไรนะที่เป็นไพ่อะเนาะ
อ่า
เออที่ว่านี่แหละที่ว่ามีให้ลงโทษอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ราชาความสวย
ใช่ใช่ชูก้าก็คือ number one นะวันนี้
สาม <chuckles> สามรอบรวดเออ
สามรอบติดอะ โดนแต่งหน้าโดนอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยแต่เอ้ยแล้วก็ อีกอันนึงอะที่เขาชอบคือเกมอันนั้นอะเกมซ่อนกล้องอะ ที่อยู่ในลิฟต์อะเนาะ
อ่า อ่า
ชอบอะชอบแบบเราได้เห็นว่าแต่ละคนอะเป็นคนแบบลักษณะยังไงด้วยนะ
เออ
อย่างวีกับจองกุกอะด้วยความเขาอาจจะเป็นเด็กเขาก็จะมีความ
อ่า
เก่งแล้วก็จะนิ่งไปเลย
ใช่นิ่ง
นิ่ง ส่วนจีมินเนี่ยเป็นคนขี้เล่นเนาะก็จะ <laughs> อารุม
ๆอารมณ์ ยิ้มอารมณ์ตลอด
ยิ้มอารุมแล้วก็มองสาวตลอดเว
เออ แต่ชอบพี่โฮปมากเลย
พี่โฮปก็ <laughs>
<chuckles> ท่าเต้นนกแกนะ เออ
เดี๋ยวว่า ผมถ่ายรายการอยู่นะครับแล้วสักพักหนึ่งก็พูดขึ้นอีกว่ามีกล้องนะครับถ่ายรายการอยู่อะไรเงี้ยแล้วพอผู้หญิงร้องไห้แกก็เอ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าดูแบบดู friendly นะพี่โฮปนะชวนคุย
ใช่
แล้วก็พี่จินก็ถามว่าเสียใจอะไรมาหรือเปล่าครับ
เออก็ดี เนาะ เลิกกับแฟน ว่าซั่น
<laughs> แล้ว RM เป็นยังไงนะ
ฮะ
RM ก็นิ่ง RM โดนเบียด
เออนิ่งๆๆเออ
แล้วก็นิ่งไปเลย แล้วก็ชูก้าไงชูก้าก็ไม่สนใจเต้นต่อ
เออ
แล้วก็ตอนผู้หญิงเบียดก็เอ้าอะไรเงี้ยโวยวายโวยวาย
เออ
ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ
ๆใช
EP 1 นะคะโอ้เราชอบอยู่นะสนุกสนุก
่ เนาะสนุกดี
ใช่เดี๋ยวเรามารอลุ้นว่า EP หน้าน้องๆจะมีกิจกรรมอะไรกันนะคะ
ๆ ครับผม
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะยังไงฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ครับผม ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมก็สามารถกดสมัครสมาชิกและกดปุ่ม Super Thanks นะครับผม
ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะเจอกัน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ